ไอ้คลิปคลิปนั้นก็ดูเยอะไหม
นี่
คลิปแฟนพี่อ่ะ
เกือบหมื่น
กูเหรอ ถือว่าเยอะเลยพี่เองอ่ะ
สองคลิปอ่ะ ผมเอารูปนั้นลงหน้าปกทั้งสองคลิปเลยพี่
นะ
อืม คลิปสองก็รูปนอนนั่นดิ
ที่ถ่ายตอนไหนวะ
ก็ตอนที่พี่เปิดกระจกเนาะ
โอ้โอ้ยนี่แม่งเร็วใช่ปะ อย่าบอกนะว่ารูปนั้นขึ้นหน้าปก
เออ
กูอ่ะ
เสียงจำเหรอต่างกระแสเนาะ
คนดูเยอะ
เออนอนพาดมาทางนี้เนาะ เอาโทรศัพท์ส่องไปในรถเลยเนาะได้รูปหน้าปกพอดีเนาะ
โอ้
<laughs> อย่างยำว่ะ ขออนุญาตแล้วเนาะเจ้าของบอกว่าถ่ายได้เนาะถ่ายอย่างเดียวครับท่านเปิดโอกาสแล้วเนาะ เออ ไม่ผมนอนอยู่บนรถโอ้ อีกจะพัก นอนหลับได้ตื่นหนึ่งลงจากรถเนี่ย สวัสดียามเย็นครับ พี่ไทยอาจารย์บีรอแล้ว
สวัสดียามแรงครับ
จะวิ่งงานตั้งแต่ตีห้าเลย <laughs> แม่นบ่ นี่ครับอาจารย์บีครับ อัดตอนเย็นไว้เลยเนาะตอนเช้าก็ได้ไม่ต้องอัดเนาะ
ตอนเช้าไม่เอาแล้วอัดตอนเย็นแล้ว
อัดตอนเย็นแล้ว
ตอนเช้าอาจยากครับป๋า
ใช่ถ้าเราร้อนมันอัดง่าย
เช้า เช้าก็ตื่นสาย
<laughs> อัดตอนเย็นนะถ้าเราร้อนนะอัดง่ายครับถ้าเย็นนะมันยากมันจะนี่ ช่วงร้อนๆนะมันเข้าดีเนาะ ใช่ไหม
อืม อืมเข้าหัวเสียอย่างนี้ หัวนี่แหละอัดยาก
เย็นมาก็อาจจะระบีไว้เลยครับพี่ไทยก็ตอนเช้าจะได้ลุยงานเลย จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาอาจจะระบีครับ
มึงอาบไปใส่ปะพวกมันนี่อาบน้ำเบิดเลย
อาบน้ำมั้ง
ดีๆก็ไปอาบน้ำ
อืม เขาไปเป่ากองด้วยหรือเปล่า พี่จะไปอาบน้ำไหนพี่บอย
นี่ไงสระ ถ้าไม่อาบสระก็ไปอาบตารางก็ได้
บอก
พาพี่กินออกไปอาบ
พี่ไทยเคยขับรถเล็กไหมพี่
รถเลย
รถไม่โคร
คูต้า
คูคูปต้า
ไม่ใช่คูต้าครับ
อ๋อ
แล้วก็ ขับโกเบร้อยสี่สิบ
อืม
แล้วก็โคซูร้อยหกสิบ
โอ้
ส่วนมากจะขับรถรถใหญ่อะบอไซค์อะ
อ๋อแต่บ่อดินนี่พี่
บอดิ้งก็รถใหญ่เหมือนกัน
รถใหญ่เหมือนกัน ขับขับกี่ปีละ
ส่วนมากพวกขับพวกสองร้อยป่ะส่วนมาก
พี่ไทยขับขับขับกี่ปีละ
ขับมา สิบกว่าปีอ่ะ
สิบกว่าปี โอ้ นานเหมือนกันดิ
เอาจนเบื่อเลยนะ
ครับมั่งยุดมั่งช่วงเราไปไปบวชยื่นผ่าย
อืม
ห้าหกปี
อืม
ขับบ้างหยุดบ้าง
เนี่ยขนาดนี้ยังตั้งแต่โควิดมาเป็นปีเนี่ย
เพิ่งจะได้มา
เพิ่งเลยเพิ่งได้จับ
เพิ่งจะมาครับเนี่ยนอนเนี่ยลุงพี่บอกว่า โอ้ถ้าลุงนี้ไปรับตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs> เอาแล้วพี่ไทยมารู้จักกับพี่ตินยังไง
ไม่รู้ก็นี่ไงก็เมียไปทำงานไอ้ของชนน่ะ
อ๋อ
กาตานั่นน่ะ แล้วก็พี่เจมส์แกว่า บอกว่าถ้าจะเอาคนค้าแมคโครบอกด้วยนะว่า บอกฝากไว้ไงแล้วก็เมียบอกว่า บอกหัวหน้าไว้ไงบอกแฟนค้าแมคโครอยู่
อ๋อ
แสดงว่าบอก
ก็เลย
บอกบอกบอกพี่ร่วม
อ่า
พี่ร่วมแกก็เลยแนะนำให้พี่
อ๋อที่ไปทำนู่นหรือเปล่าพี่ใ
อ่า
อ่าในคลองชนอ่ะ
ช่ไหม ของของไอ้คุมครองชนที่อาจารย์ชูไปอยู่ในป่าในดงอะ
นั่นแหละที่ว่า
ที่สายสายอะไรวะ
สาย
สายตี
ทั้งหนองไม้งามแล้วก็มาทางสายเนี่ยสายอะไรสายฮกหรืออะไรเนี่ย
นั่นแหละสายหกนั่นแหละ ที่อาจารย์ชูไปอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายที่เราไปตัดต้นยางอะ ใช่ไหม
อืม
ที่ผมเข้าไปหาพี่แล้วผมเตลิดเข้าฝายอะ
อ๋อ
สายไหนวะ
อันนั้นมัน
อ๋อก็เลยได้มารู้จักกับพี่ตินเลย
เสียติ้นเขาไปรับก็ ก็ตอนหลวงแกว่า บอกว่ามีคนอยู่ว่าไปถามตาเจมส์ตาเจมส์แกก็เลยว่า ให้เบอร์ตาเจมส์แกก็รู้จักเสียติ้นไง
ครับ
แกก็เลยโทรบอกเสียติ้นว่าคนขับมีว่ะ
ครับ
แกก็เลยไปรับวันอาทิตย์
อ๋อก็เลยไปรับมาเลย อืม นี่ครับ ประสบการณ์สิบกว่าปียี่สิบปีแหละ
แกว่างาน งานชาวบ้านมันทำใจลำบาก
ใช่พี่ ทำใจลำบาก
ถ้าเป็นงานลอกคลองเนี่ย ลอกคลองถ้าขุดซ้ายมันค่อยอยากจะเล่นเลยไปขุด ซ้ายอะไรกรมพัฒนา
อืม
หวันเดินเข้ามาสามรอบบอกพี่เอาเอาเองเถอะว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนายช่างนี่มาบอกเอาแบบนี้
อ่า
อ
เดี๋ยวพอไปืสักพักสมมติว่าเอาเอาเอาทำได้ไงอย่างนี้โอ้ไม่รู้ใครเป็นใคร
ม <laughs>
บอกเอาเองเลยครับพี่งั้นตามสบายเลย
อืม <coughs> อันนี้ความไปเป็นมานะครับ
ก็ไปขับอยู่บ้านร้อยสี่สิบก็ขับเองยายเองอ่ะ
ครับครับอยู่ไหนพี่
โคตรไทยอ่ะ
โอ้สุโขทัย
กงไงลาด
อ๋อ
ขับเองยายเองเทเลอร์หัวยาวเลย
โอ้อยู่ใกล้ๆบ้านผมอะไรครับจากสุโขไปสุโขทัยไปบ้านผมก็ กิโลเฮ้ยเนี่ยมาปางกิโลเฮ้ย
ตีไปจากพิษโลกจากบอลโลกไปพิษโลกเนี่ยมันก็หกสิบกิโลแล้ว
จากบกสไปบ้านผมก็สามสิบกิโลอู้กับร้อยร้อยกว่ากิโล
ร้อยแล้ว
ร้อยกว่ากิโลครับ ไปมาไปมาเป็นคนจังหวัดเดียวกันตัวนี้
เฮ้ยมึงพิษณุโลกเขาสุโขทัยจังหวัดเดียวที่ไหน
อ่ะ จังหวัดพี่ จังหวัดพิษณุโลกเหมือนกัน
ภาคภาคเดียวกัน
ภาคเดียวกันเลย ไม่แฟนแม่ผมก็ได้ไปแฟนได้แฟนอยู่สุโขทัยแต่ไม่รู้บ้านอะไร
อยู่อำเภออะไร
ฮะ
อยู่อำเภออะไร
จักจำไม่ได้แล้วผมเพิ่งไปเมื่อไหร่เมื่อนี่เองสุโขทัยน่ะ
มีกงไอลาดคีรีมาศสีมโลง
ลืมโค้ก เรื่องจริง
ผ่านกระต่าย
ลืม
เฮ้ยอะไรสิงโดมนี่นะมั้ง
ให้ผมขวดเอง
ฮะ
น่าจะสิงโดมอะไรนี่นะมั้ง
สีสำโรง
เออเออประมาณ
สีมโลงนี้ว่าโลกอ่ะ
ใช่ไหม
ว่าโลกไปสวนสัตว์
กินเบียร์ก็ได้
เออประมาณนี้แหละ ผมจำไม่ค่อยได้ ผมเพิ่งไปเมื่อไหร่เมื่อนี่นี่เอง อ๋อแล้วแล้วพี่ไทยก็มาได้เมียอยู่นี่
อืม
อืม ครับ ฮะ
ก็เลยผมเปิดแล้วเดี๋ยว
ฮะ อะไรในตู้โทรศัพท์ในธนาคารไม่มีตังค์ ยังไม่ได้โอนตังค์ใส่ธนาคารเลยโต
ฟันฟุ้งเหรอ
ฟันฟันฟันฟุ้ง
นี่ครับก็
ฟันฟุ้ง
ถ้าฟันฟุ้งน่าจะฟันในนี่แล้ว
รู้ละว่าความไปเป็นมาจากพี่ไทยมารู้จักพี่ตินยังไง
หายเหนื่อยเลยครับลุงกินอะไรครับ กินกิน
เนี่ยมึงก็โอนได้ไม่ใช่ปะ
กินเบียร์ป่ะ
ฮะ
ไม่กินอะไรนะ
มันยังไม่ได้เติมตังค์เข้าอะไร
ยังไม่ซื้อท่อมมาด้วย
ผมลืมซื้อโคมมาฮะ
ยังไม่ซื้อกระท่อมมาด้วย
เออลืมซื้อโค้ก
เติมกี่บาท
ผมต้มไปอยู่บ้านอยู่
ไม่ซื้อโค้กมาให้พี่บอยพี่บอยกินเบียร์ได้อยู่ไม่เป็นสั่งหรอก
เย็นมาก็
เปิดลีโอมาสักขวดสิ
ใครมันเครดิต
แค่ปากหน่อย
เครดิตใครเติมออนไลน์ได้
ไม่มึงจะเติมกี่บาท จะเติมกี่บาท
ห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวเราดูดูธนาคารกูก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายคลิปก่อน
ฮะ
กระท่อมต้องเสียบอยเลยนะ เสียบอยจัดให้อย่างเงี้ย
อืมเสียบอยจัดให้
เอาเอาแบบกระท่อมใบใหญ่ไหม
นี่ครับ แล้วก็
เดี๋ยวพอกลับบ้านเนี่ยขับไปฝั่งนี้
คบไปความไปเป็นมาครับที่รู้จักเสียตินเนาะเราก็รู้แล้ว
ใบใหญ่ ใหญ่ข้างหลังกระท่อม
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ